คลิปขำๆครับ ขำจริงๆแม่บ้านบอกว่า พี่ไปซื้อน้ำมันหอยมาหน่อย น้ำมันหอยมันหมดที่บ้าน เราก็เดินประมาณ 1,500 เมตร เดินไปงวดแรก เราก็ไปที่เซเว่น ไปนั่งดูที่ ขวดน้ำมันหอยไม่มีสักขวด เราก็กลับมาบ้านอีก ระยะทางไปกลับเท่ากับ 3,000 เมตรเลยเชียว ทีนี้จะมาบอกแม่บ้านก็ไม่กล้าบอก เราก็ กลับไปอีกทีนึงมาถึงหน้าบ้านแล้วเดินกลับไปเซเว่นอีกที อีก 1,500 เมตร ไปนั่งจับขวดจับแล้วจับอีก เอ้ย แปลกครับท่านผู้ชม มันไม่มีน้ำมันหอยนี่ มันเขียนว่าซอสหอยนางรม ผมก็ตัดสินใจผมก็คว่ำแล้วคว่ำอีกเหมือนกับที่เราซื้อที่บ้านนะครับ แล้วกลับมาถามแม่บ้านว่า ไอ้ซอสหอยนางรมกับน้ำมันหอยอันเดียวกันหรือเปล่า <laughs> แม่บ้านหัวเราะกากเลยครับเพื่อนท่านผู้ชมนี่แหละที่มาของน้ำมันหอย ใช้เวลาเดินถึง 3,000 เมตรครับหอยแท้ๆหอยล้วนๆกลางแดดครับขอบคุณครับน้ำมันหอยคือซอสหอยนางรมนี่เอง <laughs>